ษย์พยายามปัดเรื่องสวรรค์นรกตกไปแต่มนุษย์ก็ยังคงไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เขาตายไปจิตวิญญาณของเขาจะไปไหนถ้านรกสวรรค์มีจริงเราจะต้องรู้ความจริงในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ว่าสวรรค์เป็นของใครไปยังไงนรกน่ากลัวแค่ไหนทำไมเราถึงไม่ควรไปถ้ามันมีจริง รู้ไว้เลือกดีกว่าเลือกโดยที่ไม่รู้คงมีแต่คนโง่เท่านั้นที่มาเที่ยวยุโรปในช่วงฤดูหนาวโดยไม่เตรียมชุดกันหนาวมาบางคนบอกสวรรค์มีจริงบางคนบอกสวรรค์ไม่มีจริงบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจตายไปก็กลายเป็นดินกลายเป็นปุ๋ยแต่พระวจนะคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ไบเบิลบอกกับเราว่าอะไรพระเจ้าพูดชัดเจนว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงนรกเป็นที่ที่พิพากษามารซาตานและเหล่าทูตสวรรค์ที่กบฏต่อพระเจ้าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้กับมนุษย์แต่เพราะว่ามนุษย์เลือกที่จะบูชานมัสการและไปกับเจ้าเหล่าทูตสวรรค์ที่กบฏและเจ้ามารซาตานไหว้เทพไหว้ผีไหว้รูปปั้นไหว้วิญญาณโสโครกสุดท้ายปลายทางทั้งกลุ่มก๊วนวิญญาณของทูตสวรรค์และวิญญาณของมนุษย์ที่ปฏิเสธและต่อต้านพระเจ้าและบูชาผีร้ายวิญญาณชั่วจะถูกโยนลงไปในไฟนรกด้วยกันนรกเป็นที่ที่พระเจ้าไม่อยากให้มนุษย์ไปเว้นเสียแต่มนุษย์จะตัดสินใจเลือกไปเองโดยที่ไม่กลับใจเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่พระเยซูคริสต์บอกว่าในนิเวศของพระบิดามีที่อยู่มากมายถ้าไม่มีเราก็บอกท่านแล้วเราพระเยซูจะกลับไปเตรียมที่ทางไว้ให้กับพวกท่านทั้งหลายและเราจะกลับมารับพวกท่านเพื่อที่ว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายจะได้อยู่ที่นั่นด้วยพระองค์บอกว่าเราเป็นหนทางเราเป็นความจริงเราเป็นชีวิตไม่มีใครจะไปถึงพระบิดาได้เว้นเสียแต่ผ่านมาทางเราเพราะว่าผู้ชอบธรรมยอมตายเพื่อคนธรรมและรับความผิดบาปของคนธรรมเพื่อคนธรรมจะสามารถกลับมาคืนดีกับพระเจ้าพระเยซูยอมถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเพียงครั้งเดียวพอเมื่อพระองค์หลั่งเลือดของพระองค์ที่ไม้กางเขนและเมื่อเราได้ยินเรื่องราวพระเยซูและตัดสินใจเปิดหัวใจของเรารับพระเยซูเข้ามาเชื่อวางใจในพระองค์ให้พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดบาปของชีวิตเราหลังจากโลกใบนี้เราจะได้มีส่วนในแผ่นดินสวรรค์กับพระองค์ร่างกายเราทิ้งไว้บนโลกแต่จิตวิญญาณของเรานั้นเข้าสู่ที่พำนักนิรันดร์กับพระเจ้า